พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
เมืองกาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทยงาม ไผ่สวยงามล้ำบ่งามเกินเจ้า
พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพรักทุกท่านครับกระทรวงพาณิชย์โดยการนำของท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้จัดให้มีโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นเพื่อลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า วันนี้จึงได้นำสินค้าอุปโภคบริโภคของกินของใช้ในชีวิตประจำวันมาจำหน่ายถึงหน้าบ้านของพ่อแม่พี่น้องแล้วเป็นสินค้าดีมีคุณภาพมาตรฐานจำหน่ายในราคายุติธรรมราคาถูกสุดๆอาทิหมูเนื้อแดงจากท้องตลาดปกติราคา สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ บาทในงานนี้จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทไก่น่องติดสะโพกปกติราคา เก้าสิบห้า บาทในงานนี้จำหน่ายกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาทไข่ไก่ปกติราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทในงานนี้จำหน่ายในราคาถาดละ เก้าสิบห้า บาทน้ำตาลทรายปกติราคา ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด บาทในงานนี้จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทนอกจากนี้ยังมีสินค้าราคาถูกอื่นๆอีกมากมายเช่นน้ำมันพืชข้าวหอมมะลิคัดพิเศษบรรจุ ห้า กิโลกรัมปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าไวไวก๋วยจั๊บรสเด็ดน้ำปลาร้าแซ่บนัวน้ำปลาและเครื่องปรุงรสขนมยูโรคัสตาร์ดผงซักฟอกน้ำยาล้างจานของใช้ในครัวเรือนมากมายขนมาเพียบเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์มาแบบจัดเต็มมาเลือกซื้อได้เลยครับครั้งนี้ครั้งเดียวสินค้าดีๆราคาย่อมเยาแบบถูกสุดๆเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ในโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วพบกันนะครับ
ลาสาวผู้ไทย